สวัสดีครับกลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลสูงแรกครับแนวทางสูงแรกกับผมครับหนึ่งสูงแรกครับพบกันประจำวันศุกร์ที่3ครับกุมภาพันธ์ครับ2566ครับ พบกับการลงทุนสูงแรกครับครึ่งแรกไม่ยิงครับย้ำครึ่งหลังครับตามเทคนิคการลงทุนสูงแรกของเรานะครับ ท่านที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ครับ แอด ID Line ครับด้านหน้านี้ครับขอเข้าร่วมกลุ่มกันได้เลยนะครับในกลุ่มก็บอกเทคนิคการคัดบอลครับคัดบอลอย่างไรให้เกิดสกอร์ครับ บอกเทคนิคการลงทุนครับลงทุนอย่างไรให้ได้กำไรครับมีบอกอยู่ในกลุ่มครับท่านที่สนใจก็แอด ID Line ครับหรือสแกน QR Code ด้านหน้านี้ครับขอเข้าร่วมกลุ่มกันได้เลยครับตอนนี้ VIP 1 VIP 2 เราก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยครับ 1,000 คนครับกลุ่มละ500 คนครับ เราก็เปิด VIP 3 กับ VIP 4ครับเพื่อรองรับสมาชิกครับท่านที่สนใจครับแอด ID Line ครับหรือสแกน QR Code ครับด้านหน้านี้ครับขอเข้าร่วมกลุ่มกันได้เลย ในกลุ่มเราการันตีความจริงใจด้วยจำนวนสมาชิกครับเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆครับ ก่อนอื่นก็ขอสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ให้ไปครับก็ต้องขออภัยตัวที่พลาดครับ2ตัวแรกเลยครับ พลาดครับยิง ครึ่งหลังทีมละ1ประตูครับแล้วก็ตัว VIP ผมก็ยิงไวครับก็ต้องขออภัยครับคือไม่ได้ลงทุนนะสำหรับตัว VIP ครับ แล้วก็ตัวแถมอีก2คู่ครับคนหลังก็กาลาตาสลายก็ ย้ำหลังก็เปิดแพงครับแต่ว่ามันก็ยิงช่วงท้ายๆเกมครับ2ลูกครับ แล้วก็เหลือมาดริดครับเมื่อคืนนี้ครับก็ย้ำหลังเหมือนกันครับย้ำหลังทุกคู่เลยบอลผมเมื่อคืนขออภัยครับท่านที่ติดตามด้วยครับ วันนี้ผมก็มีตัว VIP ผม1ตัวพร้อมตัวแถมอีกเหมือนเดิมครับตัว VIP ผมวันนี้ก็เป็นบอลซาอุเหมือนเดิมครับเตะเวลา4 ทุ่มเหมือนเดิมเช่นกัน เป็นเจ้าบ้านครับอันฟาสครับเปิดบ้านรับการไปเยือนของอันนาเซอร์ซาอุครับคู่นี้เตะเวลา4 ทุ่มครับ เรามาดูราคาเปิดมาเป็นทีมเยือนครับอันนาเซอร์ ต่อ1ลูกครับจ่ายน้ำฝั่งเจ้าบ้านครับ 0.88 แต่น้ำฝั่งทีมเยือนครับ 0.93 ราคาปัจจุบันก็ยังต่อ1ลูกครับแต่ว่าขยับน้ำฝั่งเจ้าบ้านครับเพิ่มขึ้นครับเป็น 1.00 จ่ายน้ำฝั่งทีมเยือนครับบอลต่อกับ 0.70 ราคานี้ผมคาดว่าน่าจะขยับไปเป็นลูกควบลูกครึ่งนะครับ สูงครับเปิดมาสูง 2.5 ครับ จ่ายน้ำฝั่งสูงครับ 0.80 จ่ายน้ำฝั่งต่ำ 1.00 ครับ ราคาสูงปัจจุบันนี้ขยับขึ้นมาเป็นสูง3ครับแต่ว่าจ่ายน้ำล้นครับจ่ายน้ำฝั่งสูงครับ 1.05 จ่ายน้ำฝั่งต่ำ 0.75 ครับราคาสูงนี่ผมก็คาดว่าน่าจะขยับลงมาเป็นสูง 2.75 น้ำก็จะประมาณ8 กว่าๆครับ ตามราคาเพราะว่าสูงมันน้ำล้นครับสูง3น้ำล้นครับราคาจริงๆก็อยู่ที่ 2.75 ครับ มาดูราคาพูกันบ้างครับราคาพูเปิดมาจ่ายเจ้าบ้านชนะที่ 5.00 เสมอจ่าย 4.20 และทีมเยือนชนะจ่าย 1.53 ราคาพูปัจจุบันครับ จ่ายเจ้าบ้านชนะที่ 5.75 เสมอจ่าย 4.50 และทีมเยือนชนะจ่าย 1.44 ตามราคาพูก็เป็นเจ้าขออภัยเป็นบอลต่อครับบอลรองครับขออภัยไม่ใช่บอลรองบอลต่อครับทีมเยือนครับจะเปิดเกมบุกเข้าใส่เจ้าบ้านครับตามราคาพูครับเพราะว่าพูเสมอนั้นค่อนข้างแพงพูเสมอ 4.50 เลยทีเดียวแต่ก็ไม่ใช่ว่าเจ้าบ้านนั้นไม่สู้ครับแต่ราคาพูเนี่ยครับแต่ว่ามันอยู่ในหน้าบอลต่อครับที่จะเปิดเกมบุกเข้าใส่เท่านั้นครับ เรามาดู ผลงานในลีกของทั้งคู่ครับมาดูของเจ้าบ้านกันก่อนอันฟาสครับแข่ง14นัดครับ ชนะ7ครับยังไม่เคยเสมอครับแพ้ไป7ครับ ยิงได้22ประตูครับเสียไป16ประตูครับ มี21แต้มครับอยู่อันดับที่7เดี๋ยวมาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับอันนาเซอร์ซาอุครับ แข่ง14นัดเท่ากันนะครับ ชนะ10เสมอ3แพ้ไปแค่1เกมเท่านั้นครับยิงได้28ประตูครับเสีย6ประตูครับ มี33แต้มครับอยู่อันดับที่2ครับเรามาดูแรงจูงใจของเจ้าบ้านกันก่อนครับตอนนี้อยู่อันดับที่7ครับอันฟ้าครับมี21แต้มครับ ถ้าเกิดชนะนัดนี้ก็จะมี23แต้มครับขยับขึ้นมาอันดับที่6ครับ เพราะว่าลีกนี้ครับอันดับที่1ถึงอันดับที่3จะได้ไปเตะ AFC Champions League ครับ เรามาดูแรงจูงใจของทีมเยือนครับ อันนาเซอร์ครับตอนนี้อยู่อันดับ2ครับมี33คะแนนครับ ตามหลังอันดับ1 1คะแนนครับอันดับ1อันซาบับครับมี34แต้มครับแต่ว่าแข่งน้อยกว่า2นัดครับแรงจูงใจค่อนข้างดีครับชนะนัดนี้ก็ ขึ้นไปอยู่อันดับที่1ครับแต้มก็จะนำอันดับ1ไป2แต้มครับ ตามราคาเลยครับเปิดมาให้เจ้าบ้านครับขอไปให้ทีมเยือนครับ อันนาเซอร์ครับเปิดเกมบุกก็ใส่ครับเพราะว่าแรงจูงใจนั้นค่อนข้างดีครับต้องการชนะเพื่อขึ้นอันดับ1ก่อนนะครับ เรามาดูผลงานของทั้งคู่ครับการพบกันครับ10นัดหลังสุดนะครับเจอกันมาครับ มีประตูขึ้นแรกครับ4นัดจาก10นัดครับแล้วก็มี2ประตูขึ้นไปใน90นาทีก็7นัดจาก10นัดครับผลงานก็พอใช้ได้ครับใน2ลูก90นาทีนี่ 70% นะครับ เรามาดูผลงานของเจ้าบ้านครับ อันฟาสครับ10นัดหลังสุดครับมีประตูครั้งแรกครับ8นัดจาก10นัดครับแล้วก็มี2ประตูขึ้นไปใน90นาที9นัดจาก10นัดครับผลงานดีทีเดียวครับสำหรับเจ้าบ้านครับอันฟาสครับ เรามาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับอันนาเซอร์ครับ มีประตูในครั้งแรกครับ8นัดจาก10นัดครับแล้วก็มี2ประตูขึ้นไปใน90นาทีครับ7นัดจาก10นัดครับผลงานก็ดี ทีเดียวครับของทั้งคู่ครับ เจ้าบ้านครับอันฟาสครับ10นัดหลังสุดนี้ยิงได้9เกมจาก10เกมครับ สถิตินี้ดีทีเดียวครับมี นัดที่ยิงไม่ได้ครับอันฟาสก็คือนัดที่ แพ้ ครับ ไม่ใช่ยิงไม่ได้ครับ นัดที่แพ้ 2-0 ครับนัดเดียวครับที่เหลือนี่ยิงทุกนัดครับ ฝั่งทีมเยือนครับอันนาเซอร์ก็ ยิงทั้งหมด9นัดจาก10นัดเช่นกันครับขู่กองหน้าต้องบอกว่ายิงประตูทุกนัดครับมีนัดไม่ได้ยิงไม่ได้ก็คือนัดที่เสมอ0-0นะครับ ที่เหลือนั้นยิงทุกนัดครับทั้งเจ้าบ้านและทีมเยือนครับผลงานการทำประตูนั้นค่อนข้างดีคือยิงทุกนัดแล้วก็เสียทุกนัดเหมือนกันทั้งเจ้าบ้านและทีมเยือนครับ เรามาดูผลงานการทำประตูและเสียประตูนะครับ5นัดหลังสุดครับไปดูฝั่งเจ้าบ้านก่อนเลยอันฟาส5นัดยิงได้6ประตูครับเฉลี่ยนัดละ 1.2 ประตูครับเสีย7ประตูครับเสียนัดละ 1.4 ครับ คือกองหน้าก็ยิงทุกนัดกองหลังก็เสียทุกนัดครับสำหรับเจ้าบ้านครับอันฟาสครับแล้วมาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับ5นัดนี้ยิงได้10ขออภัยยิงได้5ประตูครับเฉลี่ยได้1ประตูครับโดยเฉลี่ย แต่เสียไป3ประตูครับเสียนัดละ 0.6 ประตูครับคือกองหลังนั้นค่อนข้างเสียประตูนั้นเยอะน้อยนะครับสำหรับ5นัดหลังสุดนะครับ ของอันฟาสครับของอันนาเซอร์ครับ เรามาดู10นัดบ้างครับ10นัดเจ้าบ้านครับอันฟาสครับยิงได้15ประตูครับเฉลี่ยนัดละ 1.5 เสียไป13ครับเสียนัดละ 1.3 ครับ ฝั่งทีมเดียวครับอันนาเซอร์ครับ50นัดที่ยิงไป21ประตูครับเฉลี่ยนะ 2.1 โอ้โหกองหน้าจะบอกว่าคมมากๆครับเสียไป7ประตูครับเสียนัดละ 0.7 กองหลังนี้ค่อนข้างเสียประตูน้อยครับ ของ ทีมเยือนครับอันนาเซอร์ครับแต่กองหน้านั้นถือว่าคมมากๆครับยิงประตูได้เยอะนะครับแล้วแรงจูงใจของคืนนี้ก็คือต้องเปิดเกมบุกเข้าใส่เจ้าบ้านครับเพื่อต้องการแต้มครับขึ้นอันดับที่1ก่อนแล้วเพราะว่าแข่งน้อยกว่า2นัดครับแรงจูงใจนั้นค่อนข้างดีครับแล้วก็ตามราคาเปิดมา ให้ บอลต่อครับ อันนาเซอร์เปิดเกมบุกเข้าใส่ครับบอลคืนนี้จะอยู่ในหน้าบอลต่อครับ เราหวังประตูจากหน้าบอลต่อแต่ว่าบุกมากๆก็กองหน้าของทีมเจ้าบ้านก็ค่อนข้างคมครับโอกาสโดนยิงก็มีครับเพราะว่าเจ้าบ้านนั้นก็มาสู้ครับไม่ใช่มาอุดครับตามราคานะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านครับที่กดติดตามครับที่คอมเมนต์ให้กำลังใจครับก็ขอบคุณจริงๆครับส่วนท่านที่ชื่นชอบคลิปผมครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอทุกท่านโชคดีครับเดี๋ยว3 ทุ่มเรามาลุ้นตัวแถมตัวแรกก่อนครับแล้วก็ ตัว VIP ผมเตะ4 ทุ่มครับลุ้นตัว VIP ต่อเลยครับแล้วก็มีตัวแถมอีกเหมือนเดิมครับวันนี้มีทั้งหมด น่าจะ 4-5 คู่ครับแต่ก็เป็นคู่ดึกเลยครับ ตี 2เลยสำหรับวันนี้ขอทุกท่านโชคดีครับเดี๋ยว3 ทุ่มมาลุ้นบอลกันคู่แรกสวัสดีครับ